ครับมาติดตามเส้นทางของพายุรากาซากันต่อนะครับเรื่องของพายุรากาซาเนี่ยถ้าดูจากแผนที่การเคลื่อนตัวของพายุนี้นะครับขณะนี้เนี่ยศูนย์กลางของพายุเนี่ยยังอยู่บริเวณหัวเกาะลูซอนนะครับแล้วทิศทางการเคลื่อนตัวของพายุนี้ยังคงเป็นในระดับพายุไต้ฝุ่นอยู่นะครับสังเกตว่าจากที่สัญลักษณ์ที่เราให้เนี่ยจะเป็นสีทึบๆนะครับการเคลื่อนตัวเนี่ยยังเคลื่อนตัวทางด้านตะวันตกค่อนไปทางเหนือเล็กน้อยก็คาดว่าน่าจะเคลื่อนตัวมาทางด้านเกาะฮ่องกงนะครับแล้วลงมาสู่ทางด้านบริเวณประเทศจีนตอนใต้นะครับแล้วก็อาจจะเคลื่อนผ่านในบริเวณทางด้านเกาะไหหลำของประเทศจีนนะครับลงสู่ทางด้านอ่าวตังเกียในบริเวณทางด้านประเทศ เวียดนามนะครับหลังจากนั้นเองนะครับพายุลูกนี้เนี่ยจะอ่อนกำลังลงนะครับก่อนเป็นพายุโซนร้อนก่อนที่จะเคลื่อนขึ้นฝั่งในบริเวณทางด้านประเทศเวียดนามตอนบนแล้วก็อาจจะอ่อนกำลังลงอีกนะครับเพราะเนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมในช่วงเวลาดังกล่าวซึ่งพายุนี้ก็คาดว่าถ้าเคลื่อนเข้าสู่บริเวณประเทศไทยนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับอันนี้ก็คือเป็นการคาดการณ์ในขณะนี้เองนะครับถ้าดูจากภาพถ่ายดาวเทียมในเมฆฝนที่เกิดขึ้นในบริเวณบ้านเราเนี่ยอิทธิพลหลักๆก็ยังคงเป็นลักษณะของที่ก่อตัวอยู่ในบริเวณทางด้านภาคอีสานนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นผลจากอิทธิพลของตัวเรื่องของร่องมรสุมที่พาดผ่านแล้วก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงมี กำลังปานกลางพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยนะครับซึ่งจากนี้เป็นต้นไปนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับมรสุมดังกล่าวนะครับก็จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นรวมทั้งเรื่องของร่องมรสุมนะครับก็จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็จะทำให้ฝนในบริเวณบ้านเราเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็คงจะต้องมาติดตามและอัปเดตสถานการณ์การเคลื่อนตัวของพายุรากาซากันอย่างต่อเนื่องก็เป็นระยะระยะนะครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน